ครับสวัสดีครับ FC ธรรมนูญยนต์ วันนี้เรามาเสนอเจ้า FVM 230 นะครับ เดก้านะครับตัวนี้เป็นโฉมก่อนที่จะเป็นตัวใหม่เรานี่แหละ ตัวนี้เป็น 230 นะ FC จดทะเบียนปี 18 หรือ 49 ประมาณนี้แหละ เนี่ยตัวนี้ รถสวยนะ FC รถ เดิมนะตามที่เราดู ตะโคงตะเข็บเดิม นี่แต่งรอเลยใช่ไหมนี่สวยเลย นะครับรถ ดูตามโครงสร้างสวยอยู่นะ เดิม นี่ ตะโกงตะเข็บ สวย สวยเลยล่ะ ดู FC รถสวย รถสวย ดูตามนี่ ถือว่าใช้ได้สำหรับรุ่นนี้แหละนี่เบาะเบอร์ครบแอร์เย็นนะครับคันนี้เราเพิ่งเช็คแอร์มา แอร์เย็นเลยนะ แอร์ใช้ได้ เครื่องนี่ดีมากเลย นี่ ตัวนี้ ดูคัสซีก่อนคัสซีสวยนะ ตัวนี้เป็น230 FC มีโบนะตัวนี้230นี่โบถ้า200จะไม่มีเทอร์โบ ถ้า230จะมีเทอร์โบ เดี๋ยวเราวัดความยาวของรถให้ดูเลย FC เพราะว่า ลงรีวิวขนาดลูกค้าจะสอบถามเรื่องความยาวความกว้างอะไรพวกนี้ ดูไปพร้อมๆกันเลย จะได้ ไม่ต้องโทรมาอีกว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่ดูเลย5 เมตรโอ้6 เมตร 60 6 เมตร 60ความกว้างอยู่ที่245 246ความกว้าง246 245 246ความยาว6 เมตร 60นะครับ FC 6 เมตร 60รถคันนี้คัสซีสวยเลยนะคัสซีสวย จะด้อยอยู่ที่ยางคันนี้เอาตามสภาพเลยยางไม่ค่อยสวย ยางถือว่าไม่ได้แล้วเอ้ายางพูดกันตามเนื้อผ้าเลย ยางน่าจะเปลี่ยน ทุกอย่างแบตก็ใหม่นะครับแบตใหม่คัสซีนี่สวยเลย คัสซีเป็นเครื่องเป็นคัสซีเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นหัวเก๋งนี่ สวยนะ นี่สวย เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ฟังแล้วก็ยกหัวเก๋งให้ดูเลย เอาเนี่ย เห็นไหม เอี้ย เดี๋ยวยกหัวเก๋งให้ดูเครื่อง FC เครื่องเงียบเลยนะ FC เนี่ยเห็นไหม เครื่อง230เครื่องดีมากเลยนะ เครื่องรับประกันเลย เงียบ เดี๋ยวจะดูน้ำมันเครื่องให้เลยเอาดูนะ พอได้ถ่ายแล้วก็ถ่ายให้จบเลย ดูเลย FC ไม่มีอายเลยนะ ไม่อายเลยเครื่องดีมากเลยล่ะ เป็นเครื่องเป็นน้ำรับประกันเลยเราขับมากับมือแล้วกันเนี้ย น้ำเต็มเปี้ยเนี่ยเห็นไหม ไม่มีดันเลยแล้วน้ำอ่ะ นิ่งเลย ใช้กันยาวๆไปเลย รถสวยนะ เห็นไหมเครื่องอะไร แห้งเลย ใช้ได้เลย นี่เห็นไหมเกียร์น้ำมันเครื่อง ไม่มีอายเลย รับประกันเครื่อง แจ๋ว โอเค นะ ครับ คันนี้ ราคา ตามสภาพนี้เนาะสภาพนี้ ไม่ได้เป็นยางเพราะว่าต้องคุยกันอีกรอบ เอาพิเศษเลย 570,000 บาท 570,000 บาท ถ้าอยากเป็นยางคุยอีกเลยว่าจะเอายางเกรดไหน เกรด A เกรด B แล้วยางเปอร์เซ็นต์ มาว่ากันอีกทีหรือเอาสภาพนี้ก็ไปเป็นเองก็ได้ราคา 500,000 กว่าบาทเอง 570,000 บาท ถือว่าไม่แพงนะไม่ใช่6ล้อนะ FC เป็น10ล้อ230นะครับ230แรงนะครับ ไม่ใช่195ไม่ใช่200แต่เป็น230นะครับ FC สำหรับคันนี้ ครับก็ฝากไว้ครับราคาแค่ 570,000 บาทนะครับ ดูรถได้ที่เต็นท์ธรรมนูญยนต์อำเภอกุลังสารคามเรานี่แหละครับ เบอร์โทรก็เหมือนเดิม 0833443519 ดูรถได้ทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ ราคานี้เลย นะครับ แต่ถ้ามาถึงหน้างานพูดถูกใจกันไม่แน่นะ สำหรับ <coughs> กำนันเป็นคนชอบยอ นะครับ เอา ไงฝากไว้ครับ ฝากไว้ดูรถได้ที่อำเภอกุลังเนาะเบอร์โทรก็เหมือนเดิมละ 0833443519 ขอบคุณครับ